สุดซึ้งบีมกวีโพสต์เบิร์ธเดย์บิ๊ก D2B น้องชายสุดที่รักมิตรภาพที่ไม่เคยลืมกัน แม้ว่าจะจากกันไปแล้วแต่ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของเพื่อนๆสำหรับบิ๊ก D2B ที่มีสมาชิกประกอบไปด้วยแดนบรเวศและบีมกวี ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับก็จะทราบว่าที่ผ่านมา เพื่อนและแฟนคลับก็ยังคงช่วยกันดูแลคุณพ่อคุณแม่ของบิ๊กมาโดยตลอด ล่าสุดทางด้านบีมกวีได้ออกมาโพสต์ภาพบิ๊กน้องชายสุดที่รักในวันคล้ายวันเกิดว่า สุขสันต์วันเกิดน้องโทษทีมาเกือบจะข้ามวันอีกละ แต่ปกติก็มาแบบนี้เนอะ เป็นไงบ้างเหมือนเพิ่งเจอกันเมื่อกลางปีใช่ไหมนะจำไม่ค่อยได้ พี่นี่คือยิ่งอายุเยอะขึ้น ความจำก็ชักจะเลือนลาง หันไปถามเมียเมียก็บอกว่าจำไม่ได้ละ คนมีลูกก็มักจะเป็นแบบนี้นะวุ่นวายใช้ชีวิตแบบคิดถึงแต่วันพรุ่งนี้ บ่นอะไรไปเรื่อยเนี่ยเรา ปีนี้เป็นปีที่ดีของ D2B นะเนี่ย เราได้เล่นคอนเสิร์ตตั้ง2รอบ สนุกดีนะ ตอนแรกก็คิดว่าจะขายบัตรไม่หมดนะ แต่เท่าที่ดูก็มีคนมาดูเราทั้งเต็มทั้ง2รอบ เสียงกรี๊ดดังเหมือนเคย เสียดายที่พ่อกับแม่ไม่ได้มาดู ถ้าท่านได้เห็นและได้ยินเสียงเองบนเวทีคงตื่นเต้นแน่ๆ พวกเราตั้งใจมากจริงๆ เล่าเรื่องชีวิตพี่บ้างดีกว่าตอนนี้ ลูกพี่เดินได้ทุกคนแล้วนะ วุ่นวายชิบ แต่เด็กๆก็น่ารักดี ลูกสาวพี่สวยนะเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่าในความคิดพ่อมันนะ ส่วนลูกชายพี่เข้าโรงเรียนแล้วแรกๆก็บ่นนิดหน่อย แต่หลังๆโอเคแล้วนะ ดูเหมือนจะชอบไปโรงเรียนไปเล่นนะ แต่เรื่องเรียนน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนแดนน่าจะตามพี่มาอีกไม่นาน เหมือนว่าพยายามอยู่ แต่คิดว่าชาตินี้พี่ไม่น่าจะตามทันละ พี่ชอบคิดบ่อยๆนะว่าถ้าเองแต่งงานมีลูกจะเป็นยังไง ลูกจะหน้าเหมือนชินจังนะ คิ้วหนาๆแล้วก็ซนๆ ลูกพวกเราคงเล่นกันสนุกไปเลยนะ แค่คิดก็ได้ยินเสียงเด็กโวยวายดังๆแล้ว ลูกพี่น่าจะเป็นหัวโจกนะ ถึงพี่จะเรียบร้อยแต่ลูกพี่มันซนมากนะ พี่ต้องไปแล้วนะว่า พรุ่งนี้มีงานเช้า เดี๋ยวปีหน้าคุยกันใหม่น้อง อยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขนะ จากพี่บีมปร รูปเองนี่หายากขึ้นทุกวันนะเนี่ย ถ้าไม่อยากให้ซ้ำอ่ะ สงสัยคราวหน้าต้องใช้ AI ทำให้แล้วมั้ง